ผมเพิ่งกลับมาจาก MINATO ซังคิวครับและนี่คือการ recap สองคอนใน สอง วันนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเรา IceLeemang คนดีคนเดิมเองครับผมและนี่คือการ recap Chapter Next และ MINATO ซังคิวสถานีสุดท้าย โอ้โห ต้องบอกเลยว่า สอง คอนที่ผ่านมาใน สอง วันนี้ มีทั้งเรื่องราวสนุกสนานเฮฮาตลก หัวเราะ ซึ้งเศร้าน้ำตาไหลมีกันครบเลยจริง ๆ เริ่มต้นจาก Chapter Next ละกัน ผมรู้สึกว่าคอนนี้มีจุดแข็งที่เนื้อหาการไล่เรียงสิ่งที่จะเล่าออกมา ส่วนจุดอ่อนคือ Production โอเค ทุกคนรู้เรื่องกันดีและว่ามันมีปัญหามากมายหลายกองซึ่งผมคงจะไม่พูดในนี้มากซะทีเดียวนะครับทุกคนรู้กันดีเรื่องของการตัดกล้องเรื่องของเสียงไมค์ที่เกิดปัญหามากมายจริง ๆ แต่ในส่วนของเนื้อเรื่องต้องชมนะว่าวาง sequence ลำดับสิ่งที่อยากจะเล่ามาได้ดี เริ่มต้นคือผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะได้มาฟังโอชิ สี่สิบเก้า คน <laughs> นะครับ ซึ่งถือว่าตรงวัตถุประสงค์ objective ของของคอนนะ หมายถึงว่าเราจะได้รู้จัก member รุ่นใหม่อ่า new gen ของเราทั้ง สี่สิบเก้า คนนะฮะ เต็มที่เลยทีเดียวดีกว่าดูแค่ Overture อ่ะทำใหม่สวยดีนะครับ ชื่นชม แต่ว่า next gen โอชิเราแหมสุดจริงๆ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ฟังจากนั้นก็ตามมาด้วยประกบคู่รุ่น ใช่ไหมแล้วก็เพลงกันซึ่งวันใหม่กับจะไม่ดีจากความฝันก็ถือว่าเป็นคู่ที่โดดเด่นมากๆ นี่คือ leader ของเราในยุคนี้ทุกคนและคำว่าสู้ๆนะของพี่รินะมันก็ชวนให้ชุบชูใจมีพลังขึ้นมาจริงๆนะทุกๆครั้งที่ได้ยินนะครับผมเอาว่ากันมาเป็นเพลงรุ่นเนาะในช่วงต่อไปเหมือนเป็นช่วงของการเดินทางต่อสู้ฟันฝ่าใช่ไหมความหมายของเพลงต่างๆที่ถูกหยิบมาใช้รวมถึงการแสดงความสามารถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการร้องในไกลไม่ไกลเอ่ยไฟโตเอ่ยรวมไปถึงการเต้นที่น่าสนใจมากๆมี Contemporary โผล่มาด้วยของ สองห้าหกห้า แอบรู้สึกงงๆเล็กน้อยที่ต้องยอมรับว่าไกลไม่ไกลเป็นเพลงที่ร้องยากนะทุกคนร้องยากและ member หลายคนยังทำผลงานได้ไม่ดีนะผมขออนุญาตพูดคำนี้แล้วกัน แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่วันนี้เป็นหมุดหมายหนึ่งที่จะได้รู้ว่าต้องนำพัฒนาต่ออย่างไร Contemporary ใน สองห้าหกห้า ก็สวยงามดีผมชอบ หลายคนเคยพูดเล่นไหมครับว่าหัวใจใกล้กันจะโผล่ในคอนนี้ไหม มันโผล่จริงๆทุกคน แต่เข้ามาในเวอร์ชันมากมาย ซึ่งหลากหลายและถือว่าลงตัวได้ดี มีหลายอย่างที่อยากจะสื่อในเพลงเพลงเดียวทั้งความหลากหลายทางด้านภาษา gen ต่างๆ ภาษามืออีกต่างหากก่อนจะเข้าสู่ในช่วงของการเต้นในเพลงเร็วสุดมันกันแล้วครับทุกคน เอางี้นะทุกเพลงในนี้เราผมอ่านไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยสำหรับ setlist เนี่ยชอบทุกเพลงเลย ทุกเพลงมีเสน่ห์ของตัวเองมากๆ ผมคงพูดได้ตรงนี้ไม่หมดรถบัสปาฏิหาริย์แพรคุณแพรเอางี้นะก่อนจะไปเรื่องอื่นๆ ต้องพูดเรื่องนี้ก่อนว่า ดูผ่านไลฟ์เท่านั้นนะ แต่ว่า member สองคนที่เฉิดฉายมากในคอนเสิร์ตนี้ก็คือเอมมี่ บี เอ็น เค สี่สิบแปด รุ่น สี่ และแพร ซี เจ สี่สิบแปด รุ่น สาม ว้าว ทุกครั้งที่กล้องจับผลงานทุกอันที่ออกไปในเพลงทุกๆเพลงในคอนเสิร์ตที่ผ่านมา ผมว่าดีมากๆเริ่มต้นจากรถบัสปาฏิหาริย์ของแพรตรงนี้แล้วกันผมละสายตาจากแพรไม่ได้ถึงแม้ว่า พี่คนนั้น จะอยู่ในเพลงนี้ด้วยก็ตาม กล้าพูดเลยชื่นชมการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะครับน้องเกรฟหมวกหล่นไปแต่ก็แก้ไขปัญหาพึบพับพึบพับกันได้จนโซโล่ก็ยังได้หมวกกลับมาเต้นด้วยยอดเยี่ยมนะครับผมบัวลอยไข่หวาน ห้าหก คนนี้โอ้โหอ่านชื่อไปนี่วันนั้นที่ดูจำได้เลยว่าว้าวมากนะครับผมกำไรข้อเท้ายินดีกับน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งวันนี้ได้มาเล่นในคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆส่วนส่วนต่อไปนี้ก็จะเป็นคู่ผสมที่เราเริ่มไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆแล้วไม่ว่าจะเป็นลิปกลอสเอมมี่ยืนกลางทำผลงานได้ดีมากวันนี้เอมมี่ทำผลงานได้ดีจริงๆตั้งแต่ไกลไม่ไกลละลิปกลอสวันนี้ยืน center ไปอีกอะทุกคน และเพลงลิปกลอสกับ member บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท สุกินันดะที่รอบนี้ไปตกเป็นของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้แอท แทนอย่างที่บอกแพรนี่ไงแล้วก็เป็นแพรอีกแล้วทุกคนคาราคองวิงที่รอบนี้เนาะเราไม่เห็น member รุ่นสามอาจจะบางตาไปบ้างแต่รุ่นสี่เราเสริมทัพกันได้อย่างดีแน่นอนเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยของแพรวเนาะที่ได้มีโอกาสเต้นคาราคองวิงตั้งแต่ยังไม่มีเพลงเดบิวต์เลยซึ่งว้าวมันเป็นอะไรที่ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะกับตำแหน่งตรงนี้ผมว่าแล้วก็แน่นอนครับเรื่องของความฝันที่ถ้าใครได้ดูสดหรือว่าย้อนหลังไม่นานก็จะได้เห็นกันดีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันสาหัสจริงๆแต่ก็ชื่นชมครับว่าแก้ปัญหากันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและ เอ็ม ซี หลังจากนั้นก็เป็น เอ็ม ซี ที่ดีที่สุดนะตั้งแต่ดูคอนเสิร์ตมาของ สี่สิบแปด ชื่นชมเลยชื่นชมเลย เอ็ม ซี ไม่ใช่แค่การคั่นเวลา เอ็ม ซี คือส่วนหนึ่งของการแสดงก่อนจะเข้าสู่สี่เพลงสุดท้ายในก่อนช่วง encore ที่มันระห่ำ River เส้นทางแห่งชีวิตคำท้าทายที่ปลายฟ้าและ Rumor สี่สิบเก้า คนนี่เดี๋ยวจะต้องพูดเกี่ยวกับเพลงนี้ทุกคน รู้สมญาของมันอยู่แล้ววันนั้นที่ดูในไลฟ์ก็ มันยิ่งใหญ่จริงๆมันยิ่งใหญ่ผมว่านี่คือปรากฏการณ์หนึ่ง ของ สี่สิบแปด ของวงการเพลงไทยเนาะกับเพลงขาแดนซ์ขนาดนี้ในเวทีที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้และหลังจากนั้นแน่นอนครับสิ่งที่คนรอคอยครับเริ่มต้นตั้งแต่ Oh My Pumpkin ในเวอร์ชันของสองวงรวมกันชุดเซมที่ก็ได้เห็นเป็นครั้งแรกดีใจกับพีที่ได้โอกาสในการทำชุดนี้และสวยงามมากจริงๆมีคอนเซ็ปต์มีลูกเล่นต่างๆนานาเนาะนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้เห็น blocking ยี่สิบสี่ คนแบบนี้อีกมากขนาดไหนคือมันเยอะแล้วมันมันดูเต็มตาดีทุกคนตอนนี้สมัครเหลือสิบสองคนแล้วมันมันบางๆตาเนาะผมก็รู้สึกคิดถึงสิบหกคนเหมือนกันและนั่นแหละครับและสี่คนก่อนจะเข้าสู่สี่เพลง Winter ผมไม่อยากจะเลือกเลยว่าผมชอบเพลงไหนมากกว่ากันด้วยความที่ตัวผมเองก็ไม่ได้รู้ความหมายของเพลงเนาะและ member แต่ละคน ก็แยกย้ายกันไปอยู่ต่างๆนานามี weight กันอย่างดีมากๆเลยซึ่งแหมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินจากอะไร ก็ต้องลุ้นกันไปเหมือนกันนะครับอันนี้แต่ถ้าให้ชอบด้วยตัวเพลงเฉยๆนะจากการแค่ฟังวันนั้นแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็รู้สึกติดหูกับโนโนโยรุของเอมมี่ใช่ไหมที่เป็น center ในกลุ่มนั้น เป็นเพลงช้าฟังสบายซึ่งน่าจะเหมาะกับเอมมี่ใน main vocal อยู่แล้วและแอบแอบเหลือบดูเซมัสึที่เป็นไปได้ของเพลงนี้ก็น่าสนใจมากๆจริงๆและประกาศที่ทุกคนรอคอยครับนั่นคือเพลงสิ้นสุดทางแพ้ครับผมยินดีกับนิชาด้วยวันนี้นิชาก็โดดเด่นจริงๆตลอดคอนที่ผ่านมาโดยเฉพาะในบัวลอยไข่หวานนิชาทำผลงานได้ดีมากๆและดีมาตลอดนะตั้งแต่วันเปิดตัวละนะครับผมจนถึงตอนนี้ก็ดีใจกับนิชาในตำแหน่งนี้ด้วยหวังว่า จะเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ทำให้เราประทับใจได้ในเพลงใน เอ็ม วี ใน Performance นะครับผมรอ React กันเลยนะครับ อีกหนึ่งเพลงที่ยังไม่ได้ประกาศ center เนาะแต่รุ่น หก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็ได้รับทราบถึงเพลงเดบิวต์ของตัวเองแล้ว ซึ่งมันคือ โดชิเตโมคิมิกะซุกิดะ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเพลงรองมาใหญ่มาก ดูเหมือน Official จะฝากความหวังไว้กับรุ่น หก อย่างมาก และนั่นทำให้ซิงเกิลนั้นที่จะต้องเป็นซิงเกิลที่ ยี่สิบ ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนผมเชื่อ หลายคนเก็งเพลงเอาไว้เยอะมากว่าจะออกเพลงนี้เลยหรือไม่ มาสกาโน Confession Sentimental Train โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ และในความสนุกของ Chapter Next ครับ อย่างที่บอกไปครับว่า ผมว่าเนื้อหาวางมาดีมาก member ทุกคนก็ใส่กันสุดมาก ผลงานก็ทำได้ดีมาก ทั้งร้องเต้นนะโดยเฉลี่ย แต่แบบ production การตัดภาพเสียงที่หายมันมันค่อนข้างจะหนัก ด้วยหวังว่ามันจะพัฒนาขึ้นในคอนที่สอง วันนี้นั่นเอง นั่นคือมินาโตะซังคิวครับ ไปถึงเดอะมอลล์บางกะปิก็บ่ายโมงแล้ว ก็แวะไปรับเป็น giveaway นะครับ เป็นโปสการ์ดน่ารักน่ารักก็ต้องขอบคุณด้วยน่ารักมากสวยมาก เห็นตั้งแต่ตอนอยู่ในทวิตเตอร์แล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับรวมไปถึงโปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่ที่เป็นลักษณะของป้ายเนาะแต่ว่าก็แอบน้อยเล็กน้อยที่ quest ข้างหลังเราไม่ค่อยสำเร็จไปอย่างด้วยดีทั้งสองอันเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันมินาโตะซังคิวครับ ถ้าให้สรุปเหมือนกับที่สรุปของ Chapter Next มา ก็คงจะบอกว่านี่คือการจากลาทิ้งหลายๆอย่างไว้ในความทรงจำที่ไม่มีวันลืม จุดแข็งของคอนเสิร์ตนี้คือทุนเดิมที่มีนั่นคือความทรงจำตลอด หก ปีที่ผ่านมา และวิธีการนำเสนอ เริ่มต้นตั้งแต่ วี ที อาร์ พาผ่านสถานีแต่ละจังหวัดของ Member ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แต่ละคน การเริ่มต้นเปิดคอนเสิร์ตด้วยการเรียกชื่อผ่านออดิชั่นของพี่รีนะ และจังหวะในการปล่อยแขกรับเชิญ ผมว่าทำมาได้ดีมากๆ ในขณะที่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับคอนนี้ มันกลายเป็น Sequence Setlist และ เอ็ม ซี เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งครับที่คอนเสิร์ต สิบเจ็ด คนมันทำให้เพลงเล่นได้ไม่มากในแต่ละรอบ จะเปลี่ยนชุดกันทีก็ต้องคั่นด้วย เอ็ม ซี กันอีกแล้ว นั่นทำให้ เอ็ม ซี ในคอนนี้หลายช่วงมากๆอามินะมี เอ็ม ซี ห้ารอบคุณเยอะมากๆ ซึ่งเยอะเกินไปสำหรับผมไม่รู้สิว่าอย่างไรดีแต่แบบถ้าลดลงได้นิดนึงก็จะดีนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเหมือนกันก็เข้าใจมันก็มี สิบเจ็ด คนเนาะบางทีแบบการเล่น unit เล็กๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับผมคือ ดูเหมือนเราจะเสียเวลากับการเต้นเต็มเพลงเสียมาก ผมแอบนอยที่ เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หก สองห้าหกห้ามะลิไม่ใช่เต็มเพลง มันคือเพลงที่ epic และมันคือเพลงที่แสดงความเป็น ซี จี เอ็ม โฟร์ มากที่สุดเสียดายนะครับแต่สิ่งที่ทำได้ดีอย่างที่บอกครับมันคือการนำเสนอ ผ่านหลายๆอย่าง สถานีแห่งการก้าวข้ามความภูมิใจและปลายทาง เจ็บอยู่ เจ็บอยู่นะผมว่าทำได้ดี Choice No Aozora ก็เป็นการเลือกเพลงที่ถูกต้อง นำเพลงใหม่ที่ยังไม่ช้ำอย่างที่พูดในคอนเสิร์ตครับว่าเลือกเพลงไว้หลายเพลงแต่แบบผมก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเป็นเพลงเก่าอ่ะมันเป็นเพลงที่ช้ำแล้วมันไม่ได้ epic แล้ว เปิดโอกาสให้เหมยได้เต้น center ในเพลงนี้ทำได้ดีเหมือนกันอีกอันหนึ่งที่ต้องชมเลยก็คือ Bye Bye ในเวอร์ชันพี่นีน่า vocal acoustic guitar มามิง เบสแชมพู electric guitar เจเจและคีย์บอร์ดนีนี่ high note ตัวนั้นสุดยอดมาก โดยเฉพาะตัวสุดท้ายอยากจะเก็บเธอไว้ในความทรงจำ น่าจะตัวนี้แหละใช่นะครับพี่นีน่าขึ้นแบบขึ้นเหมือนไม่มีอะไร <laughs> ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับสถานีความภูมิใจครับแน่นอนการปล่อยของ ในช่วงนี้ตั้งแต่การปรากฏตัวของแชมพูการปรากฏตัวการปรากฏตัวของฟอร์จูนของเจดาในหน้ายักษ์ในคิโนโยริเรียงร้อยมาได้ดีมากๆนะครับมีเหตุผลอ่ะมันมีเหตุผลทั้งหมดในการทำอะไร ก่อนจะเข้าสู่สถานีปลายทางครับที่ ทั้งสี่เพลงต้องอย่างที่ผมบอกไปว่าแอบเสียดายที่มันไม่ใช่เต็มเพลงแต่ก็นั่นแหละนี่คือเสน่ห์ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ เพลงแบบนี้แหละที่เรารออยู่ที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นกับ ซี จี เอ็ม ก่อนจะเข้าสู่ช่วงสุดท้าย member ที่ห่างหายหน้าตากันไปนานขอบคุณมากที่วันนี้ ปริมะเจดามิวก็กลับมาร่วมอยู่ในคอนเสิร์ตนี้กับเราด้วยดีใจที่เห็นพวกเขาเหล่านี้กลับมารวมตัวกันได้มากขนาดนี้และก่อนจะจากกันไปนะครับแซวไซเล็กน้อยว่าจังหวะที่อังกอร์กำลังจะโผล่มาก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะออกเป็นโอ้โหโอ้โหแค่วิ่งออกมาผมกับเพื่อนหันมามองหน้ากันแล้วแบบใช่เลยถูกต้องนี่แหละคือเพลงของอังกอร์จริงๆและนั่นคือทั้งหมดของ MINATO ซังคิวครับ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า วันนี้มีความสุขมากผมไม่ได้ร้องไห้นะมีน้ำตารื้นบ้างในบางช่วงไม่ได้ถึงกับเศร้า ดีใจ มากกว่าไปกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเหล่านี้ และก็ คอยลุ้นคอยคาดหวังนะว่าอนาคตหลังจากนี้ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ และ บี เอ็น เค โฟร์ นะใน Next Gen Chapter Next เนี่ยจะเป็นยังไง สองวันที่ผ่านมาทำให้เราเห็นหลายๆอย่างครับของ สี่สิบแปด Thailand ที่เป็นทั้งหมุดหมายอันดีเป็นทั้งเรื่องราวที่ต้องก้าวข้ามเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรใหม่ๆไม่รู้เหมือนกันครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อสิ่งที่ทำได้นั่นคือการ ติดตามกันไปอย่างนี้เอาใจช่วยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ member ทุกๆคนซิงเกิลหน้าเพลงหน้าจะเป็นอย่างไรรอติดตามให้ดีครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วกันในการขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ member ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท รุ่นหนึ่งทุกคน วันนั้นเมื่อหกปีที่แล้วครับ เราก็เป็นเด็กมสองคนหนึ่ง ก็คล้ายๆกับ member หลายๆคนที่แบบเติบโตมากับสิ่งนี้กับ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เหมือนกับที่ MINATO ซังคิวบอกกับเราครับว่าการเดินทาง มันก็จะทิ้งความทรงจำที่สวยงามไว้ให้เราเสมอ ในหลายๆช่วงชีวิตเราก็เหมือนกับว่ามี ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท คอยเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่ หลายๆ moment ที่อาจจะอาจจะเสียใจอาจจะหมดกำลังใจก็มีพวกเขานี่คอยช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยจริงๆ ได้ลองทำอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ทำกล้าทำอะไรที่ไม่กล้าจะทำมาก่อน อย่างเช่น react เพลง ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะได้มา react เพลง อย่างเพลงแรกยังเป็นเพลงของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เลย Lip Gloss หรือแม้แต่ได้เข้าคณะที่อยากเข้า ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นกำลังใจตรงนี้เป็นผลงานตรงนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่าขอบคุณจริงๆครับที่มาเป็นไอดอลขอบคุณจริงๆที่มาเป็น ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท รุ่นหนึ่ง และก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคน ก็จะขอบคุณทุกคนแบบนี้เช่นกัน ขอบคุณครับ